สวัสดีครับทุกคนครับ FC ทุกท่านนะครับ รวมทั้ง FC อุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยครับ ว่างๆวันนี้ไม่ได้คุยเรื่องอุ๋งอิ๋งนะครับ เราก็มาคุยกันเรื่องไก่กับไข่อันไหนเกิดก่อนนะ ปัญหาโลกแตกทั่วทั้งโลกคนทุกประเทศ ตีความกันไม่ได้สักคน บางคนเรียนยันปริญญาเอกปริญญาโทปริญญาเอก ก็ยังวิเคราะห์ไม่เข้าใจว่าไก่กับไข่อันไหนเกิดก่อน ผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็มีไอ้แดงกับไอ้ดำ เจ้าแดงกับเจ้าดำก็เจ้าแดงเจ้าดำก็ซื้อไก่มาตัวหนึ่ง จะไปให้เมียทำกับข้าวนะ เจ้าแดงก็ซื้อไข่มาแผงหนึ่ง จะมาให้เมียทำกับข้าว แล้วก็มาพูดมาเจอกัน แล้วก็มาคุยกัน โดยที่มีลุงมีอยู่กับกาลุงคำกับลุงมีก็กำลังนั่งกันคุยกัน ไอ้แดงกับไอ้ดำนี่ก็เดินมาผ่านมาก็คุยเรื่องไก่กับไข่อันไหนเกิดก่อนก็เกิดกันทะเลาะกันนะ ไอ้ดำก็เตะผางเขาให้ไข่ทั้งแผง แตกกระจายหมด เหลือดีอยู่3ลูก ไอ้แดงก็โมโหนะ ซัดไอ้ดำมั่งนะพอดีไก่นะมันผูกขาอยู่มันไปไหนไม่ได้ ลุงมีก็เชียร์ไอ้ดำ ลุงคำก็เชียร์ไอ้แดง เชียร์กันไปเชียร์กันมาก็ต่อยลุงตุงนังกันหมดนะ ก็เผอิญป้าเจียมก็เดินมาก็ด่ากันทั้งหมดเลยหัวงอกหัวดำนะ มาต่อยอะไรกันกลางหมู่บ้านนะ ลุงมีกับลุงคำก็บอกว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้ ไอ้ดำมาซื้อไก่มาจะไปให้เมียทำกับข้าว ส่วนไอ้แดงก็ซื้อไข่มาจะไปให้เมียทำกับข้าว ไอ้แดงก็ว่าไข่มันเกิดก่อนไก่ ไอ้ดำก็ว่าไก่เกิดก่อนไข่นะ เถียงกันไปเถียงกันมาไอ้ดำมันไปเตะแผงไข่ของไอ้แดง แตกกระจายหมดเหลือแค่3ใบเองนะ ลุงมีก็ช่วยไอ้ดำมันก็บอกว่าไก่มันต้องเกิดก่อนไข่สิใช่ไหมส่วนลุงคำก็บอกว่าไอ้แดงชุกเข้าข้างไอ้แดงก็บอกไข่มันต้องเกิดก่อนไก่สิไม่มีไข่แล้วไก่จะเกิดมันนั้นได้ยังไง ส่วนลุงมีก็บอกว่าถ้าไม่มีไก่แล้วไข่มันจะออกมาได้ยังไง เจียมก็ด่าไปนะตะงวงงอกหัวดำนะ ไม่รู้จักภาษีภาษา นะ ไก่มันก็ต้องเกิดก่อนไข่อะสิฮะ ลุงคำก็เถียงว่ามันจะเกิดก่อนได้ไงถ้าไม่มีไข่แล้วมันจะเกิดได้ยังไง เจ๊เจียมก็บอกเออ ไก่มันมีตัวผู้ตัวเมีย มันมีพ่อมีแม่ใช่ไหมเออไก่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ไข่มีไข่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไหม เออ เออถ้าไม่มีพ่อมีแม่แล้วลูกมันจะเกิดได้ยังไง ไข่มันออกลูกได้ป่ะล่ะเออ ออกลูกเป็นไข่ป่ะล่ะเออ ต้องฟักเป็นตัวพอจะฟักเป็นตัวมันก็ เออไก่มันต้องเป็นแม่สินะ ลุงคำกับไอ้แดงก็ไม่ยอม ก็เถียงยายเจียม นะ ส่วนไอ้ดำกับลุงมีก็ยิ้มก็ยิ้มยิ้มย่องเลยว่าเออกูนี่ชนะแน่ นะ ไอ้ดำไอ้แดงกับลุงคำก็ไม่ยอมยายเจียมก็บอกอ้าว อย่างนั้นไปหาหัวหน้าหมู่บ้านไปหาตาเฒ่าขาวนะ ส่วนตาเฒ่าขาวก็ หิวข้าว โอ้โหหงุดหงิดข้าวก็ไม่มีกับข้าวกินนะ เมียไม่อยู่ไม่ได้ทำกับข้าวไว้ให้ ก็หงุดหงิดมีแต่ข้าวเปล่าก็ไม่รู้จะทำยังไง เผอิญยายเจียมพาไอ้ดำไอ้แดงลุงมีลุงคำมาหา นะ ก็มาถามตาเฒ่าขาวว่าเออช่วยตัดสินให้ที ว่าไก่กับไข่อะอันไหนมันเกิดก่อนกันนะ เออ ตาเฒ่าเจียมก็นั่งคิดกำลังหิวข้าวอยู่ก็โมโหว่าไอ้พวกคนนี้มันอะไรกันนะ ฮะกูกำลังหิวหิวแล้วมึง เอาเรื่องอะไรมาให้กู ตัดสินเนี่ยไก่กับไข่อะ ลุงขาวก็นั่ง คิดไปคิดมาก็ยิ้มออกมาได้ <laughs> นะ กำลังหิวข้าวพอดีเลย ก็บอกว่าเอาอย่างนี้ นะเดี๋ยวจะตัดสินให้ ใครถูกใครผิดไก่กับไข่อันไหนเกิดก่อน ก็บอกว่าไอ้ดำไอ้แดง มึงไปเตรียมกระทะติดไฟ เตาให้ดีแล้วก็เอาน้ำมันมาด้วยนะ ไอ้แดงไอ้ดำก็ ติดไฟเอากระทะเตรียมเลยนะ คราวนี้ตาขาวก็บอกอ้าวมึงเอาน้ำมันเทใส่กระทะไปให้มันร้อนๆอ้าว ไอ้แดง มึงทอดไข่ดาวมาสามลูกพอดีไข่มันเหลือสามลูกพอดี ไอ้แดงก็ตอกไข่ใส่กระทะเลยทอดเป็นไข่ดาวแล้วก็ใส่จานมาให้ตาขาวนะ ส่วนตาขาวก็บอกไอ้ดำ มึงเอาไก่ไปทำให้เรียบร้อยแล้วผ่ามาให้เรียบร้อยแบะมาให้ดีเอาเป็นตัวงั้นแหละ แล้วชุบแป้งแล้วมาทอดสินะ เออไอ้ดำก็ไปทำมาอย่างดีใช่แล้วเออ แล้วก็มาลงกระทะนะ ทอดเสร็จสับเหลืองน่ากินเลย แล้วก็มาให้ตาเฒ่าขาว ตาเฒ่าขาวก็เดินเข้าในบ้านเลยคดข้าวมา ไอ้ดำกับไอ้แดงก็ถามว่าเออตาเฒ่าขาว แล้วตักข้าวมาทำไมล่ะเออนี่แหละกูจะพิสูจน์ให้มึงเห็นเนี่ย ว่าไก่กับไข่อันไหนมันเกิดก่อน ตาเฒ่าขาวก็เออหยิบไก่มาก็ฉีกกระน่องไก่มาแทะเลยนะแล้วก็ตักข้าวกินไป นะ กินจนเหลือกระดูกแล้วก็แทะไม่ได้ก็วางกระดูกไว้นะ แล้วก็มาตักไข่อีก นะ ช้อนตักไข่ก็มาใส่จานกินกับข้าวหมดไปสองใบ นะ ตาขาวว่าเอ๊ะมันทำแม่งทำแม่งนะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่รู้ก็นั่งเอาไก่มากินไปเรื่อยเรื่อยจนอิ่มแล้วเหลือไข่ฟองก็ กินซะหมดเลยตอนนี้ก็อิ่มแป้เลย ไอ้ดำกับไอ้แดงลุงมีลุงคำเจ๊เจียมก็ถามว่าอ้าว ตาเฒ่าขาวแล้วรู้หรือยังว่าไก่กับไข่อันไหนเกิดก่อน ตาเฒ่าขาวก็ยิ้มนะ บอกรู้แล้วรู้แล้ว ไก่มันต้องเกิดก่อนไข่สิก็ดูกระดูกมันสิเห็นไหม กระดูกมันแข็ง นี่ไอ้กระดูกอ่อนๆนะมันเด็กรุ่นเล็กรุ่นหลังนะเด็กเล็กๆดูไข่สิใช่ไหม กระดูกมันยังอ่อนอยู่เลยฮะ มันต้องเกิดทีหลังสินะ ไอ้ขนอ่อนยังไม่ทันขึ้นเลยเห็นไหมเนี่ยนี่เนี่ยไข่เนี่ยดูไก่ดิเนี่ย กระดูกมันแข็งเนี่ยมันต้องเกิดก่อนดิไปให้นัก อะไรนะวิชาการหรืออะไรมาดูดิว่าเอากระดูกเนี่ยไป คิดคำนวณดูว่ากี่ปีไก่นี่กี่ปีนะแล้วไปดูไข่ดิมันมีกระดูกมาให้นั่นไหมกระดูกยังไม่ทันขึ้นยังไม่ทันออกเลยมันจะมาเกิดก่อนไก่ได้ยังไง อิ่มไปแต่เฒ่าขาวอิ่มไปงานนี้ ไอ้แดงไก่ดำก็กอดคอร้องไห้นะ ไอ้เจียมว่ามึงร้องไห้ทำไม ฉันกลับบ้านไม่ได้แล้วเมียให้มาซื้อไก่ เอาไปทำกับข้าว ไก่ก็หมดแล้วเอาไปทอดให้ตาขาวกินหมดแล้วทำไงดี ไอ้เจี๊ยบมาถามไอ้แดงแล้วมึงล่ะ ก็เมียจะให้มาซื้อไข่อะเป็นแผงเลยนะ เหลืออีกสามลูกอะ ตาเฒ่าขาวก็ให้ไปทอดไข่ดาวแล้วแล้วฉันจะกลับบ้านได้ยังไง <laughs> ดูดิเนี่ย มันง่ายๆอ่ะดูตาข่าวดิฮะตาทับข่าวอ่ะ เออไก่เนี่ยมันก็น่าจะเกิดก่อนไข่เนี่ย เพราะว่ากระดูกมันแข็งกว่านะฮะ ไอ้ไข่อะกระดูกอ่อนขนอ่อนยังไม่ทันขึ้นเลยมันจะมาเกิดก่อนไก่ได้ยังไงก็แบบยายเจียมว่าแหละ ไก่มันเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไข่มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เหรอ <laughs> ฮะไข่มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เหรอ ไก่มันออกไข่มาแล้วก็ มันยังออกได้เรื่อยๆ แล้วไข่มันออก ไก่มาได้แล้วมันออกได้อีกเปล่าล่ะ <laughs> คิดแค่นี้ก็คิดกันไม่ออกนะ นักวิชาการหรืออะไรเนี่ยบางครั้งเขาก็ ยังว่าเส้นผมบางภูเขาจริงๆเลย <laughs> วันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ